ฟ้าหญิงอมราเทวี กลับสู่พระราชวัง ระยะที่เดินทางกลับหน้าตาฟ้าหญิงเศร้าสลดเป็นอันมากค่อนคิดต่างๆนานาว่า พี่นางคนที่ชื่ออโนชา ซึ่งเป็นพี่นางของเธอที่เกิดมาพร้อมกันนั้น จะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือสิ้นชีวิตซะแล้วหรืออย่างไร สาบสูญไปด้วยเพราะสาเหตุอะไร แต่เธอจะต้องคงคิดเข้าใจว่า คงจะเป็นแผนการแสนฟ้าและพ่อแม่ของเราที่สิ้นพระชนไปนั้นคงเป็นเพราะนายแสนฟ้าผู้นี้แน่ เพราะนับตั้งแต่ไม่มีพระบิดามารดาเหตุการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงอย่างเราไม่คาดฝัน แต่เราจะเอาหลักฐานจากไหนมาได้ ที่จะรู้ว่าไอ้แสนฟ้าเป็นผู้กระทำจริงๆ รอ
ทานที่บ้านเขาตาตำหนักทอง เราจะย้อนกล่าวไปถึงคันชิตอีกครั้งหนึ่ง ช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่เขาได้มาศึกษาวิชาความรู้อยู่กับท่านตาตำหนักทองที่นี่ รู้สึกว่าเขากับอโนชาสนิทสนมกันเป็นอันมาก จนก็เกิดรักอโนชาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น แต่ผู้หญิงอย่างอโนชานี่แปลก ไม่ว่าคันชิตจะวิงวอนขอความรักกับหล่อนสักกี่ครั้ง หล่อนไม่เคยตอบ หรือแสดงอาการออกมาว่าเขาจะตกลงกับคันชิตเลยเรื่องนี้จึงทำให้คันชิตจะต้องกลุ้มใจมาก แล้วเมื่อเขาคิดถึงอโนชา และทองเออมันน่าจริงใจ และผู้หญิงอะไรจะเหมือนอโนชา เราเกิดมาไม่เคยพบเลย พอคือชีวะกับผู้ชายที่ทำให้สนใจ ทำไมน้ำพระทัยน้องเป็นแบบนี้ และแกไอ้ตัวเรา คิดแล้วจีนักหนา ทำไมนี่น้ำใจกลางความใจ ไม่สนใจเลยจิต ผมมุดวิทย์ในดวงใจ จะพาวิ่งบอลสักเท่าไรหรือไม่ออก ใช่เลยนะต้องลงมา คิดถึงนายอโนชาทองหน้ามันน้ำตาจะไหล ทองครับครับ ผู้หญิงอย่างน้องอโนชานี่แปลกมาก แปลกเปลือครับ รู้สึกว่าเขาไม่สนใจกับเราเลยนี่ เรื่องดีนะดีกัน ไปไหนไปกัน พูดจาอะไรในเรื่องด้านการงาน เขาได้ยอมรับและยินดีที่จะคุยกันทุกวัน แต่ในเมื่อพูดถึงเรื่องด้านความรัก เขาไม่เคยแสดงท่าทีกิริยาเรารู้เลยว่า เขาน่ารักเรา ทั้งที่เรารายงานความจริงกับเขาอยู่แล้วว่าเรารักเขา รักยังถอนตัวไม่ขึ้น ทุกวันที่ผมจะต้องวิงวอนน้องโนชา แต่แล้วอโนชาน่ะ เขาไม่เคยที่จะพูดดีกับเราเลยนี่ แปลกจานเหมือนกันทางปั้นเปลือยแก ความจริงน้องโนชาแกก็เต็มเช้า เร็วกาเด็กเช้ารุ่นนั้นถ้าพูดถึงด้านความรัก ก็พูดถึงรุ่น17 18มันก็ต้องมีอารมณ์รุนแรง แต่แล้วผู้ชายไปสักกิจสักเท่าใดแกก็รู้สึกว่าไม่ กระตุกขึ้นเลยเรื่องความรัก มันแปลกกันแต่ ไม่ใช่มันคิดไม่เป็นแต่ไปคิดว่าตีนแต่ไม่รู้จึก ลองเข้าข้างก็ลองอะไร แต่นี่คิดปลายมูกปลายแรกก็มั่ง คิดตุ่งน้อยปลายมูกได้เรา ให้เราเล่และตุ่งน้อยแกว่านี่ก็เราก็จ้าคิดจ้าแล้วก็แจกันน้ำลายไม่เปลือกมั้ง อู้บ้าอยู่ไหนเรื่อง มันคิดไม่เป็นแต่ถ้ากูคิดเองแต่ป่านนี้ในล้างมือกันแล้วเอ้ย มันโม้ใจน้องกันจิตเราอะ โอ้ยังไงอะผมไม่รู้จะมีวิธียังไงซะแล้วจะพูดจาแต่เท่าไรโนชาก็ไม่ตกลงรักเลยนี่ ผมบอกตรงๆว่าผมรักเธอผมอยากได้เธอมาเป็นยอดชีวิตแล้วผมพูดยังไงอีกอะเราสารภาพอย่างนี้แล้ว ไม่ใจบอกว่าน้องพี่รักน้องแล้วมันนี่ตกลงนี่แล้วโมยิ่ง เต็มที่แล้วเน้นตวมเราเน้นตวม เรียกเพื่อนเน้นตวม แล้วจะทำยังไงไหนคุณลองแนะนำวิธีการให้บ้างสิ ต้อยทางนี้ต้องปรมาจารย์นี่ครับ ปรมาจารย์ คือหมายความว่าเรื่องราวของผู้หญิงเราต้องแลถึงนิสัยก่อน ว่าเธอชอบอะไร เราต้องทำให้ตกใจเธอ ก็สิ่งที่เขาชอบก็ประเภทของเล่น ผมไม่ว่าออกไปตลาดวันไหนต้องซื้อมาควักเธอบ่อยๆแล้วทำไมก็ยังไม่พอใจอ่ะ เอาละแล้วนอกจากนั้นแล้วเวลาคุย ก็เธอชอบในเรื่องคุยในเรื่องด้านการงาน ใครเราพยายามแลกเรื่องด้านการงานนะ ว่าน้องนี่ถ้าเราได้กันสองคนเราต้องจ้างไอ้นั่นจ้างไอ้นี่จ้างรถคิงจ้างตัวอายุ ตัวอายุ แรกก็ไม่เป็นก็วิตาทัศน์นี่ อย่าแล้วให้ต้องหยัดแม่เมื่อนปิดตาจำกูการุนแล้วมันเที่ยริดแล้ว การนี้เสร็จแล้วนอกจากกันเราว่าน้องนี่ถ้าเราได้กันเราต้องทำเครื่องบินก็สักเครื่อง แล้วปีต้องคนน้องนี่ไป กุด เรต้องคำแกลูกประจันนุ เราต้องทำตัวพอโลอื่น เราว่าไปแล้วกันก็ชอบเรื่องการอ่าน แล้วว่า ก็ตกลงจริงๆแล้วก็เราจะทำให้เขาได้ยังไงอ่ะแล้วมันนี่ยากหรือว่าพอโล ทำก็แล้ว ทำยังไงอะลูกหัวพอโลนั่นไอ้รถทำไม หัวมันกลมๆแล้วก็บากคอเขาน้อยๆแล้ว งออะไรอย่างนั้น หัวพอโลพี่ได้ปานนั้นเหรอ ไอ้กลมๆเลยเราบากคอไอ้คิ้วๆเราทำมันสักอันนะยาวขยายมากแรงขนาดเรา6-7 นิ้วแบบนั้นนะ อันนี้ยายตื้อแรงมันป่าไม่รอดเอาขนาดแต่แรงพอฮะ ถ้าพูดถึงว่าเด็กยิ่งมันก็ไม่ใครชอบแรงมากันแต่พูดถึงยาวแรง อะไรใช้เย่ยแรงก็มันมากใครชอบมากันยาวก็ยาวแรงเย่ยไงให้พอดีพอดีกับที่มันชอบพอปนะ ยาวแรงมันก็ ทิ่มแทงหัวใจกันนะต้องมาเนี่ย เราทิ่มแทงหัวใจอย่างนี้แม่ม โอ้ไปเรื่องเลือดเป็นไงพี่เนี่ย การนี้อะไรเราคิดปั่นนั่นเลยต่อมันจิตตกลุงบอกว่าน้องปีตำหัวพอลูกไอ้ ป้าน้องไปบนพื้นดวงลงไปเที่ยวพื้นดวงจันทร์กัน ก็เราแลกข้าวในตับน้องนั้นก็มันรักอยู่เตนี่ ก็ผมพูดแล้วนี่ว่าเราจะสร้างหอเรือนหอจะสร้างบังกะโลเป็นที่อยู่จะมีรถใช้อะไรเขาก็ยังไม่ตกลงนี่ ก็เราว่าลาแล้วว่าเราเป็นผู้จัดการเมืองเร่มั่งเรา ถ้าได้กันเราตับเมือง เราเปิดเมืองให้น้องเป็นเจ้าของเมืองอะไรก็นี่ปีมาทำพิธีเปิดเองอะไรเปิดเมืองน้อง ไม่ลอยเลยต่อย เปิดเมืองหยัดแม่ไร ไอ้ต้องก็ว่าคิดห่านกันตับโบยิง กันนี้โบยิงกันขึ้นชื่อเมืองมันจอบล่ะก้องได้อื่นในเมืองกันนี้เราแล้วเป็นผู้เปิดเองมันเป็นเจ้าของเมือง เราก็คิดว่าถ้ามันแนะนำว่าจ่ายเมืองได้ดีก็เราว่าเมืองจีดเลยดีว่าเมืองกุด บอกว่าน้องเจ้าของเมืองแล้วเมืองน้องปีเปิดเองแล้วปีชี้เองนะ เอาละหยัดแหม่ม ตายแล้วได้พ้นนี่มึงเจอกูทำแม่วิธีการลุยแล้วก็รอยพูดไอ้ตายนี่ก็โบยิงกันนายคิดเดียวนี่ แต่กันไปคิดตรงเออนั่นกูรับรองมันไม่พอใจนี่เราต้องคิดหน่วยกัน รู้ว่าตรงไหนมันกันก็เราเขาไว้ตรงนั้นแหละไม่ยืนหูพล็อกอยู่ ไอ้ตาย ผมจนปัญญาเธอแล้ว จนปัญญาทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะพูดจายังไงน้องอโนชาไม่เคยยินใจดีเลย พูดเรื่องการเรื่องงานกันได้แต่ในพูดเรื่องเมื่อพูดเรื่องด้านความรักหลับเปล่าผมรับรอง มึงพากูไปรักทีรับรองได้พ้น อ้าวทางนั้นไปหาโนชาเลยวันนี้ แต่มันอยู่แค่นั้นที่เรือนพักของเธอนั่นแหละไปมาแต่ได้ผลนะไม่ได้ผลแล้วก็ผมโกรธแล้วนะ โอ้แล้วกูทำเพื่อเดียวก่อนแล้วกูก็รับรองได้ เพื่อนอีกรู้ได้เราลาวกูแล้ว ลองแล่ก่อนเลย เล่นบอกว่านตึ้งกลับว่าไม่ได้ที่เพื่อนบิงนี่ใกล้แล้วมีได้แต่บุรุษแม่งจ้องแม่งเริ่มกินแต่มังลาวล่ะก้าว บองโต๊ะ เดี๋ยวอย่างแน่นอนก้อนเลยยังไปเนจามาจอง มันเราจ้างรถนี่ครับว่าปีเดียวอีลุดแต่บุรุษบางทีบริษัทดิบก็ไม่แน่เราว่าไอ้ตุกแต่พวกยิ่งมาได้กับตั้งเคย มึงมันควรไปถูกเรื่องนะ อ้าวรีบจัดการเดินทางไปหาโนชาหน่อยแต่คุณช่วยพูดให้ตกลงนะเรียบร้อย ไปมาสิ ไอ้จ้องแล้ว <coughs> กี่พึ่งบทานเลืออย่างเลือกยังเลื่อยมา กี่พึ่งเลย กี่พึ่งทาเน่ถึงตาพากัน ว่าต้องใจอย่าเน่แต่หมอ ขึ้นต้นไม้เจอแรงกาตา กี่พึ่งอย่าเน่ครับไอ้นั่นก็ความกุด ก็ความกุดเอาไปช่วยอ๋อพูดกับคนยิ่งใจก็ความกุดดีแล้วเรากดไว้ ตาก็กดจิตใจมันนั่น กันนี้ไอ้นั่นกันป้อมปีจออยู่แก่มึงกันเนี่ย ตัวป้อมปีจอกันนะ ป้อมปีจอเขากับข้อความกุดเดี๋ยวมาอยู่แก่มึง แต่น้อย ควนวันนั้นมึงอาบน้ำลอยอยู่นี่ ไม่รู้แค่ไหนเห็นไม่ตั้งกลุ่มเต้ามึงแค่นี้วะ ไม่ได้บายไปข้อกูแค่ไหนยัง เราไม่รู้เลยไปจ่ายเป็นซานี่ตะกี้กูแล้ว ยังและกี้พึ่งบทตาเลืออินแต่ว่าไม่ได้จ่ายหลายวันกูแกวกเล่พลาดตายเลย ตาไม่ไกลเว้ย หลังรอคานี้นะจักรีรีบพากายา รีบมาหาน้องโดชานะที่ห้องใหญ่ มาเจอหน้าน้องโดชาแกมาก็พอดี
โนชาตามหาปีคันจิตคุณจะไปไหน ดูท่าทางรีบร้อน มาหาร้อนทำไม ดูหน้าตาไม่ยังตกใจ บอกกับยายตาผู้ชาย คันชิตพี่มาทำไมเหรอคะ ก็ยังว่าแหละจ้าโนชามันเป็นประจำไปแล้วนี่พี่เนี่ยรุ่งเช้าก็ต้องมาหาโนชาทุกวัน มาทำไมเหรอคะ ก็มาธุระกับโนชาดิจ้าแต่วันนี้พี่ไม่พูดแล้วล่ะ เพราะจะพูดกับโนชาก็โนชาไม่เห็นว่า จะตกลงอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วอะไรที่คุณมาพูดนะก็เรื่องที่เราพูดกันนั่นแหละ ไม่ก่อนค่ะโนชายังไม่นึกขวัญก่อนค่ะเราเป็นพี่น้องกันดีกว่า แล้วพี่จะมาพูดอะไรอีกแล้ววันนี้โนชาบอกไปแล้วใช่ไหม ก็พี่ไม่พูดแล้ววันนี้ปล่อยแก้วไอ้แก้วก็มาพูดแก้วก็จะมาธุระกับน้องโนชา ในแก้วนั่นเหรอใช่ ก็ให้เขาเข้ามาที ไปดิแก้วเอาไอ้หมดลวดลายเลยนะวันนี้ หมดและกูยังเท่าได้ทางใจนะกู แค่กุยวายจาดหนึ่งจาดแล้วก็กูยังเท่าได้ประจำแล้วกู กันยังเท่าได้กับแม่ทานยังลำกันไปในกองเพื่อนแล้วรู้หลังตี ไม่ยัดไม่กูดังใจนะเคยเทวายตักเท่าขากองมือคอแค้นไม่กูไม่วายไม่กูไม่ยังไม่อย่างนั้นมึงอย่าตังเด้ออย่าร้อนใจแต่แม่เกลียงกู แม่จาดแล้วกูไม่เลือก เล่ไม่เห็นเลยไม่ไหวเลือดรักเนะ อ้าวเข้าไปทำงานเถอะเรียบร้อย อรุณสวัสดิ์ วัด ยังไรเหยียบแม่มารุณสวัสดิ์แต่ก็ถึง สวัสดีปีใหม่นะคะไอ้ยะ มัดชี่สั่งเดี๋ยวไปใส่มันยาเล่กัน บายิ่งมันต้องอย่างวายอ๋อเมื่อกี้แต่ทราบยิ่งมาในรัก จะเครียดเรื่องปลาตุ้งหรือจะงัดดังโป้งนะครับ ไม่ได้จักกันพอดี นอนกายต้องให้ต้องบนปากใส่ทุกคืนในเรื่องมัน บาก นี่ น้องโดชา นี่พี่แก้วแนะนำตัวก่อน ค่ะรู้จักแล้วครับพี่แก้ว คือว่าตามที่ ปกติก็ ปีการที่มาพบน้องโดชาวันนี้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหมายความว่า ปีฐานะที่เป็นอาคันตุคะ โอ้แรงในนังเถื่อนเล่นปีนแล้วกู เหยียดไหมตกตีต่อเดียวในปลายอีก ให้หมดวิชาเลยนะแม็ดและ ถึงในครั้งนี้กาน้องโดชายอมจะเข้าใจใน นามพระทัยของผีดีว่าประดุจ แมลงตัวหนึ่ง ที่กำลังพ่อปิ้น ผ้า ท่ามกลางแสงแดดอันระเรือว้า ยังอย่าพี่แมม เพื่อจะมาไต่ต้อมกลิ่นไอของดอกมะลิวัลย์ที่กำลังเยอะแยมออกรับแสงทานตะวันไม่รวยพี่เลย อ๋อแรงไหนนั่งเทื่อเล่นปีนเลยบางกอกรู้ว่ามาแรง แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องโดชาก็ยอมจะเข้าใจอยู่แล้วว่าพี่คือพี่แก้ว การที่มาเจรจาและเอ่ยวาทีกับน้องในครั้งนี้ เอ่ยวาที คือว่าพี่จะไม่ใช่เจรจาเรื่องคนอื่นเกี่ยวกับระหว่างน้องอโนชากับน้องคันชิต ซึ่งน้องทั้งสองคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องคันชิต เป็นผู้ที่กำลังล่งร่าเริงอยู่ในพระมโนดาตนาทีว้า ไม่รู้พูดยันไปไหน ตับเก้า ว่างเจ้ยๆไปนะ ซึ่งน้องคันชิตประดุจ แมลงภูตัวหนึ่ง ที่กำลังล่องต่อกลิ่นกุหลาบของน้องอโนชา ซึ่งน้องอโนชาระยะนี้กำลังที่ห้อมกลุ่นจะรุ่งกลิ่น ไปพุ่งตะลับไปตัวตั้งปืนนภากาศ ดูมันว่าจะห้อมไปถึงเมืองแม่นแดนสวรรค์จันพิมานมาศและบาดาล พิมุก ว้า พูดในซับเป็นและ ไม่รู้ในซับในหยัดมันไม่ใจก้าวใน แล้วคราวนี้น้องอโนชาผู้ที่เป็นกุหลาบดอกหนึ่งที่กำลัง ห้อมห้วนทวนลมกลิ่นกระจรกระจายตัวจอกในปืนปบปิทราบโลกาดุตาตานวัดวันสันพึงจึงอัตไในใจจิตมิตรภาพทราบถึงไม่รวยปี้เลย ฟังไม่ใจโต้กู คราวนี้น้องก็ เห็นว่าแมลงภูตัวนี้กำลังที่จะคลึงกล่าวเจ้าวรสกลิ่นทุกคนตากร <laughs> ก็น้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้น น้องต้องพยายามสักนิดหน่อยนะจ๊ะ เพื่อจะให้แมลงภูตัวนี้ได้สมปรารถนาในกลิ่นรสของน้องอนุชา เพราะฉะนั้นน้องอนุชา จะว่าอย่างไรโปรดวิสัชนามา ตามที่อาตมาภาพได้พูดจากับน้องในครั้งนี้ หวังว่าที่ข้าคงจะอภัยแด่หลวงพี่ ซึ่งหลวงพี่ได้ มาพบปะกับทีกาและญาติโยม วันนี้พบกันแล้วโยม ในรายการพุทธาภิเษกไม่รวยพี่นะ การเทศนาวันนี้ไม่มีอะไร ขอบใจโยมมวยนะโยมนะที่ได้โมนามา20 บาท ขอให้โยมทำได้ใครมีนะโยมนะว่างๆโยมมาเยี่ยมอาตมามั่งนะโยมมวย โอ้โยมมวยอย่างนี้แม่มนะ เก็บแม่มกวนไหมแล้วกู อีบายิ่งนะที่ตุ้นแม็ก อะไรนะคะคุณมาพูดจะไม่เข้าใจเลยนี่ ไอ้แรกกันบันดอว่ากันนะอย่าพูดนักเทื่อเล่นนะเพราะแล้ว ผู้บอกที่จำไม่ได้กัน เล็กน้องเล็กๆน้องยังเป็นเด็กขี้แย ไม่ไหว รบกวนพ่อแม่จะถือขนมเถียงลั่น <laughs> ลุงซิ่งอ่านลุงซิ่ง พอลุงแปดที่ลุงซิ่ง อะไรล่ะคุณคือพันเนียครับ ไม่ความมาน้องกันจิตจนแค้นรักน้องโดชาที่สุดเลยท่าน รักจนสิ้นเนื้อประดาตัวรัก เกินรักคิดว่าถ้าได้กับน้องแล้วอยู่กันเปล่าเรียว อยู่กันเล่แห้งอยู่กันควาแดงโยกันมาเพื่อเป็นนักคุ้มมาไปนั้น พูดพันเนว่าร้อยดิ